ฮัลโหล ฮัลโหล
แป๊บนึงขอดูเฟซก่อน
ไม่ได้เปิดเหรอ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ปิดเพลงก่อนไหม
ฮัลโหล
เออบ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 อ
เราหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาเจอกับ star แล้วก็
แองจี้ค่ะ
เกสค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะทุกคน
ขับรถเล่นใหม่ใช่
ตะเวนหาของกิน
ใช่ อย่างแรกเลยคือเราจะไปกินจาจังเหมี่ยน
เย้
ถ้าเราเจอร้านนะคะ
อาหารเกาหลี
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เป็นต๊อกบกกีครั้งนี้ก็จะเป็นจาจังเหมี่ยน
ป๊อกกี
แต่จะไม่ทำแล้ว เราจะไปที่ร้านหาร้านกินเลย แล้วก็หลังจากนั้นเราอาจจะไปต่อกันที่คาเฟ่
คาเฟ
แต่จะเป็นที่ไหนก็
อยากกินร้านเค้กอะ
ค่อยว่ากัน เพราะว่านี่ก็ไปแบบว่าไม่มีแผนอิงจาจังเหมี่ยนเนี่ยเราก็ไปแบบว่า
ไม่มี plan
ไม่รู้ร้านอยู่ไหน
ไม่รู้ <laughs> แล้วเหมือนกับว่าก่อนจะออกจากบ้านแค่แป๊บเดียวอะอยากกินจาจังเหมี่ยนปะ
ด้านซ้ายมือปะวะ เดี๋ยว
ก่อนถึงเธอไปก่อน
ถ้าหมู่บ้าน
ใกล้
เอ้ยนี่ตรง
ที่เกตพูดมันไปแถวนู้นเลยนะ ต้องแบบลงหลังลงสะพานเลยอะ
ที่ปะวะไม่รู้ว่าตาเนี่ยต้องมอง
ค่อยๆไปก็ได้เพราะว่าต่างคนต่างก็ไม่รู้ทางนะทุกคน คาดเข็มขัดยัง
อันนี้ไอ้ยังเออเราต้องมันเราไม่ต้องเข้าหรอ
ไม่ต้องเข้ามันอยู่ริมถนนเลยวันนั้นที่เราเห็นนะใช่ไหมตา
ตามไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
จี้ขับไปจี้ไม่ต้องมองหรือเราจะมองให้เองจี้มองถนน
ไม่มองถนนไม่ว่ามองกล้องด้วย
มองเยอะมากมองกล้องด้วย
เอางี้ดีกว่า งั้นเราไปเจอกันที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เลยร้านมาแล้วนะ เมื่อกี้เราโทรไปหาเมย์เมย์รู้ว่าร้านนี้อยู่ไหน
หลงเออ
แต่พวกเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราโทรไปหาเมย์แล้วเมื่อกี้ก็ขับเลยมาแล้ว
เลยมานิดเดียวเองด้วยอ่ะ
ต้องยูเทิร์นแล้วก็กลับใหม่นะคะ
ยูเทิร์น
และนี่คือสิ่งที่เราไม่ได้วางแผน นี่คือจุดที่ไม่ดีที่เราไม่ได้วางแผน
ขึ้นสะพานปะไม่ต้องเอ้ย
ขึ้น เอ้ย
ยูเทิร์นตรงไหนอ่ะ
ไม่ขึ้นนี่เรายูเทิร์นตรงแยกได้
มันมีใช่ปะ
มันมียูเทิร์นใต้สะพาน
เอออยู่ใต้ไปใต้ก่อนก็ได้ ไปใต้
ไป
ไปภาคใต้
<laughs> อยากไปพัทยาเราไปกันไหม
ไป
ไปกลับก็ได้นะ
ถูกอยากไปทูคาเฟ่คาเฟ่สีชมพูอ่ะที่มันริมทะเลอ่ะ
อ๋อเอ้ยนี่ไปมาแล้วใช่
เป็นไง
ดีมาก
มันก็ได้บรรยากาศได้รูป
อร่อยแต่ว่าผึ้งเยอะมากคือไอ้น้ำที่จี้สั่งอ่ะผึ้งมันตอมเรากลัวผึ้งอ่ะผึ้งมันอยู่ตรงหลอดอะไรอย่างเงี้ยจี้อยากไปกินยำอ่ะ ยำอะไรนะเกส
after ยำ
after ยำอุ๊ยแต่ว่ามันต้องรอเป็นแบบเป็น
เออ มากก็
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ขนาดนั้นแล้วปะ
ชั่วโมงเลยปะเป็นคิวเลยปะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วปะแล้วมันก็มีแบบสั่งกลับบ้านได้โอ้ยอยากไปแล้วอ่ะทุกคน
ไม่รู้
เอ้ย
นี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอีกไปอีกปังป่าย
เอาบางป่าอยู่นี่
ยังต้องป่าไม่ใช่นี้
อันนี้ไม่ใช่บางป่าเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวใจเย็นๆใจร่มๆทุกคน
โอเคทุกคนสติค่ะ
น่าจะตามรถคันข้างหน้านะ
ตามคันข้างหน้า
สรุปเขาเข้าปั๊มน้ำมัน
มันเข้าปั๊ม ไม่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 
พี่เมย์บอกว่าอ่านแกอ่านแล้วแกก็จะรู้ว่าเป็นเกาหลี
แบบอ่านแล้วรู้เลยว่าเป็นเกาหลี
อันนี้เคยมากับเมย์
อันนี้อะไร
เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเอ้ยมันอยู่ตรงนี้เหรอที่อยากมา อร่อยปะตา
อุ้ยมีเฟรชมีตรงนี้ด้วย
เฮ้ยอย่าพึ่งทุกคนหาเกาหลีไม่เจอ
อร่อยปะ
Oh my god
เออก็ได้นะ มันก็ฝรั่งอ่ะ เป็นฟราย
ทุกคน นี่ปะวะ
เฮ้ยอยากกิน10
มิลเชค
บาท
อันนั้นบ้าผู้ชายอ่ะ
ไหนอ่ะ
ผู้ชาย
ลมอ่ะ
อ๋อ
เอา cafe and restaurant
ไม่ใช่อ่ะ
มันซ้ายมือหรือขวามือ
อันนี้คือเมย์บอกว่าซ้ายเออเมย์บอกว่ามันอาจจะปิดไปแล้วไม่รู้อ่ะไปอีก
หรือมันปิด
อันนี้ก็คาเฟ่
ไม่
นี่ก็คาเฟ่อ่ะนี่ไง
ไหน
นี่ไงนี่ซ้าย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 
ไหน โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราจะยังไงอ่ะ
ไม่รู้เลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายก่อน
เลี้ยวซ้ายค่ะ
คนข้างหลังด่าแล้ว
วูรี
มันไม่ใช่หนีใช่ปะ
จิบ Korean Fusion Cafeteria
คน ข้างหน้าแต่ว่ามันมีที่จอดป่ะเมื่อกี้
หาที่จอดก่อน
อ๋อหาที่จอดก่อนจอดนี้ได้ปะ
จอดได้จอดไปเถอะ
จอดไปเถอะทุกคนเราเจอร้านแล้วนะคะ แต่จะใช่ร้านนั้นเปล่า เราต้องเข้าไปดูอีกที
เออปรากฏเมย์บอกไม่ใช่ร้านนี้จ้า
เฮ้ยจี้ว่าใช่
ก็คงมีแค่นี้แหละ
ขับมาไม่เจออะไรแล้วอะ
ขนาดนี้ ไปเจอกันในร้านดีกว่าค่ะ อย่างน่ากิน
น่ากินมาก กินได้เลยปะ กินได้เลย
กินได้เลย
ทุกเลยนะอุ้ยน่ากินมาก
กินต๊อกอีกแล้วนะทุกคน
อุ้ย
ไหนเลยเนี่ย
อยากมากเลย
ไม่มีนี่หรอซอสเลยหรือเขากินเป็นแบบนี้เลย
เฮ้ยจุ่มอันนี้ปะที่เคยกินเขาจุ่มอันนี้ แต่มันไม่ เผ็ดเหรอ อร่อย
เห็นไหม
อ๋อแบบว่าเกาหลี
หนีไม่ได้อะ ไม่ได้ยิน
ไม่รู้ว่าตอนนั้น
เค็มหอม อันนี้ของเราเผ็ดกว่า
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมร้านหน้า
รสชาติ
ดีว่าร้านหน้าโอเค อร่อยอ่ะ อร่อย
หรอ ก็เผ็ดเนาะ อืมแต่ว่าที่เราทำก็เผ็ด
คุณกินแบบไม่พูดแล้วนะตอนเนี้ย มันไม่โฟกัสอะเห็นเขาบอกว่ามันต้องปิดหน้าตัวเอง
เฉียวตก
ได้ปะมันโฟกัสอะ
ไม่รู้
นี่มันไม่กินผักร้อน
ไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วเราแกเคยกินที่โคเรียทาวน์เคยกินที่โคเรียอันไหนอร่อย เฮ้ยกินทั้งคำเลยเหรอ
กินแบบเกาหลีต้องกินทั้งคำ
เนาะ สาวเกาหลีมันต้องกินแบบว่า เต็มปาก
กินไปเรื่อยๆประมาณนี้ รสชาติเต็มจน แข็งไหว
ต้องของหวานละ
ของหวานแบบเกาหลีอะ
เกาหลี
อ่ะบิงซูจากเกาหลีใช่ไหม
ใช่บิงซูอยู่ตรงไหนอะ
วันนี้เราจะมากินเกาหลีหนึ่งวัน เอาขึ้นยากแก ต้องจิ้มใช่ไหม มันกำลังโอเคนะแบบ combination ของสามอันอันนี้แบบ
ไม่อะไรมาก
ไม่อะไรมาก ไม่เผ็ดไม่อะไร มันเป็นรสชาติของจาจังอันนี้ก็แบบ อันนี้คือแบบสุดยอดแล้วแล้วอันนี้ก็จะเป็น ตะเกียบบิน
หมึกโอ้ยอะไรลอยวะ
ทำไมมันหมึกลอยเมื่อกี้
ตะเกียบบินคนเมื่อกี้ตะเกียบบิน
ตัดออกด้วยนะ
ไม่ตัด
เอาไปทีนี้ให้
นะ ว้าวทุกคนมันจะไม่หล่นเลย อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเราตัดจบไปที่เรากินเสร็จแล้วกันเนาะ ทุกคนเนาะ เจอกันค่ะ ว้าว เขาจะย้ายร้านไปไหนนะ
ซอยรามคำแหง174
เออ
หมู่บ้านบัวขาว
อะไรก็ไม่รู้174อะ
ข้างๆร้านอาหารเม็กซิกันนะคะ
เออค่ะ ตอนนี้นะคะ เหมือนเรามาทำอะไรอย่างงี้ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เซเว่นเซนเพราะว่าเราหาร้านพวกร้านบิงซูอะไรเงี้ยไม่เจอช่วงรีวิวค่ะ
กินแบบอร่อยมาก
ใช่กินแบบอร่อย
ก็อร่อยนะ
เอาจริงก็อร่อยหมดอ่ะ อิ่มเกิน
แต่แล้วว่าต๊อกอ่ะเขาให้ซอสมาน้อยไปมันแห้ง
เออมันแห้งอ่ะ ถ้ามันซอสเยอะกว่านี้ก็จะดีมาก
แต่รวมๆแล้วให้เท่าไหร่เต็ม10 star ให้8
เออ
เทใจไปให้บิมอะไรนะบิมบิม
คิม
คิมบับเทใจไปให้อันนั้นคิมบับ ยอดแล้วตอนนี้ก็จะมาจบที่ของหวานเบาๆกันนะคะ
ไม่เบาค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ